Insight of Marketing สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับทุกคนอย่างเป็นทางการเลยเข้าสู่ podcast ที่มีชื่อว่า Insight of Marketing นะคะ ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอแนะนำตัวก่อน ชื่อน้ำนะคะ ตอนนี้เป็นนักศึกษาปี 3 ค่ะ ซึ่งเรามี passion ทางด้าน Marketing แล้วก็เทรนด์ต่างๆ ก็เลย อยากจะมาทำ podcast เกี่ยวกับทางด้านนี้ โอเค Why Insight of Marketing โอเคสำหรับคำถามนี้ ทำไมถึงต้องเป็นชื่อนี้ เพราะเรารู้สึกว่า Marketing มันเป็น แหล่งข้อมูลที่แบบมีข้อมูลเยอะมาก มีหลาย sources มารวมกัน แล้วก็ตัวหลักๆของ Marketing เนี่ย มันก็จะมีหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็น Digital Marketing หรือการตลาดออนไลน์ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นที่นิยมมาก แล้วก็จะมีความซับซ้อนในการทำงาน ด้วยระบบออนไลน์ที่มันมีหลาย process เนี่ยทำให้หน้าที่ของนักการตลาดก็สามารถแบ่งได้ยิบย่อยมากลงไป ตรงจุดนี้เรามองว่าเราสามารถนำคอนเทนต์ มา พูดคุยกันได้กับเพื่อนๆ หรือว่าอาจจะมีมุมมองใหม่ๆ ที่แบบมาแลกเปลี่ยนมาแชร์กัน ซึ่งเราว่ามันน่าจะเป็นแหล่งความรู้ที่ดีมากๆ เราว่า Marketing มันก็ต้อง relate ไปกับเทรนด์ถูกไหม แล้วคือเมื่อแบบสองสิ่งนี้มารวมกัน มันก็จะมีความแบบ information ที่เยอะมากๆ ซึ่งก่อนที่นักการตลาดจะนำข้อมูลมาได้เนี่ย มันก็ต้องผ่านแบบ insight ผ่านการทดลอง การแบบจับมา mix and match กันให้เกิดแบบภาพรวมที่เหมาะสมกับ target มากที่สุด ซึ่งเราว่ามันดีมากเลยนะ เพราะว่าเราจะได้วิเคราะห์หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบ ทั้งตัวผู้บริโภค ทั้งบริษัทเอง แล้วก็นำทุกสิ่งเนี่ยมา mix and match กัน คือแบบเป็นอะไรที่แบบสนุก นั่นแหละก็เลยเป็นจุดประสงค์หนึ่งที่เราอยากจะแบบ นำเทรนด์ต่างๆเนี่ยแหละมาพูดมาหา insight หรือว่าแบบมาแชร์ โอเค ยังไงก็ฝากติดตาม EP แรกด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกมาจะเป็นแนวไหน หรือว่าเป็น trick เลยก็ อย่าลืมติดตามกันได้นะคะ สำหรับช่องทางการติดตามนะคะ สามารถตามได้2ช่องทาง ช่องทางแรกก็คือ YouTube ช่องนี้เลยค่ะ Namnadaa อีกช่องทางหนึ่งก็คือ Fanpage นะคะ ก็คือชื่อว่า Born for Girl อันนี้จะอยู่ใน Facebook เราเอาไว้อัปเดตเทรนด์แล้วก็คอนเทนต์ที่เราแบบสไตล์เราที่เราอยากทำแบบคอนเทนต์การตลาดหรือว่า trick ในการพัฒนาตัวเองต่างๆ ก็จะลงไว้ใน Fanpage Facebook นี้ด้วย ซึ่งเมื่อเราทำการแบบ launch podcast แล้วเราก็จะแชร์ลิงก์นี้ไปไว้ที่ Facebook โดยอัตโนมัติ ทุกคนสามารถไปติดตามได้ที่ Facebook ได้เลยนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตาม EP หน้าเป็น EP แรกเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับการรับฟัง EP เปิดตัวในวันนี้ ก็ see you next episode ค่ะ บ๊ายบาย